พี่น้องสวัสดีจ้า หลังจากอันปลูกสวนเฮ็ดสวนแล้ว อันยายก็สิมาเลาะทะเลเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เห็นบ่พุ่นทะเล ทะเลอันนี้ฮกๆเด้ <laughs> สิมาเลาะเบิ่งผักป่าบ่ทางนี้มันสิมีผักป่าบ่จ้ะพี่น้องผักป่าทะเล เลาะเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายคือสิว่าบ่มีบ่มีดอกยายว่า เบิ่งท่าทางแล้ว อืม ย่างเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องว่าสิมีบ่ มันหกเหลือพุ่นน่ะ หกหก มื้อนี้คือจั่งน้ำมันขึ้นนี่จ้ะพี่น้องมื้อวานคือจั่งน้ำลง ต้องบ่เป็นตามีแท้น้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาเลาะเบิ่งผักขมไป อั่น ไปแกงขี้เหล็กแหมจ้ะ เดี๋ยวยายเลาะเบิ่งก่อนนะจ้ะเด้อว่าสิมีบ่จ้า นี่จ้า อุ้มนี่สวยอยู่จ้ะพี่น้อง ใบอ่อนดีดี เนี่ย ใบอ่อนหลายจ้ะพี่น้องตัวนี้แต่มันสิเพิ่นสิบ่มียอดจ้ะ ยายสิหักเอาใบอ่อนๆมัน นี่ นึกว่านึกว่าแต่สิบ่มีจ้ะอยู่นี่จ้ะพี่น้องมีอยู่จ้ะแต่มันบ่รู้คือกันว่าสิหลายบ่สิย้ายสิย่างไปทางพุ่นอีกอยู่ นี่ อ่อนดีจ้ะพี่น้อง แต่บ่มียอดจ้ะหม้องนี้ ต้นนี้บ่มียอดจ้ะ เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง นี่อ่อนอ่อน ไปหาเบิ่งทางพุ่นอีกก่อนจ้ะ พี่น้องนี่จ้ะอันพี่น้องมีอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า นึกว่าแต่สิบ่มีจ้ะคะน้าทะเลพี่น้องนี่ เนี่ยเห็นบ่ สวยสวยอยู่นี่ <coughs> สวยสวยไหมจ้ะ อืม งามอยู่เด้เนี่ยเนาะ แต่อยู่ในตู้เย็นก็มันก็เหลือหลายอยู่แหมจ้ะพี่น้อง งามเนาะนี่ มึงเนี่ยนี่ เอาไปก่อนเราจะเอาบ่หลายดอกจ้ะนี่ นี่ก็มีอีกจ้ะพี่น้อง มีหลายอุ้มอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ อืม แต่มันก็บ่ค่อยงามปานใดดอกจ้านี่ เนี่ย อืม เอาแหนงนี่ก่อน นี่อ่ะ อันนี้บ่เอาดอกจ้า อันนี้ก็บ่เอาจ้ะเอาไว้ อืม มาบังอุ้มนี่พี่น้อง เนี่ย อืม ใบมันงามๆ แต่มันบ่มียอดพี่น้องอยู่นี่แหม มีแต่มันขึ้น อันนี้มีอยู่นี่ อืม สิเด็ดเอาใบอ่อนมันก่อนจ้ะนี่ อืม นี่ นี่ก็งามอยู่จ้ะ แต่เสียบ่เอา บ่เอาจ้ะ เอาไว้เพิ่นขึ้นเนาะ มันมียอดซ้ำนี่แม่จ้ะพี่น้อง อืม นี่ เนี่ย เห็นนี่อยู่นี่อีกอุ้มหนึ่งจ้ะ อันนี้งามงามจ้ะพี่น้อง อืม อุ้มนี่งามงามพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นไหมจ้ะพี่น้อง ดอกบานไม่รู้โรยฝรั่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ สวยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย สวยสวยจ้ะพี่น้องนี่เบิ่ง สวยมากเลยจ้ะพี่น้อง ดอกบานไม่รู้โรยฝรั่ง เบิ่ง งามครับ สวยมากเลยจ้า เห็นบ่จ้าเหลื่อมตามันมันมันทางแดดพอดีจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยงามงามเก็บไปใส่แจกันได้บ่นอนี่นอ งามแห้งแหม่ เห็นบ่จ้าพี่น้องงามเนาะเดี๋ยวยายสิเก็บไปใส่แจกันมึง ยายสิเก็บจ้าไปเก็บใส่แจกัน เก็บดอกบานไม่รู้โรยไปใส่แจกันจ้า เอาดอกสวยๆเพิ่น นี่ นี่จ้า งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยดอกไม้ธรรมชาติจ้า อืม ยายจะไปใส่แจกันจ้าพี่น้อง เอา เอาไปปลูกอยู่สวนไหนบ่นอนี่นอคืออยากเอาไปปลูกอยู่สวนแต่ว่าคืองามแท้ งามแห้ง เอาไปปลูกอยู่สวนมันสิเกิดบ่นอนี่เหรอ อยากลองไว้เบิ่งเด้เขาสิว่าบ่นอนี่ ถอนไปปลูกอยู่สวน นี่จ้า เอาสวยๆ เอาสวยๆ เอาไปใส่แจกัน เอาไปใส่แจกัน นี่ งามแห้งจ้ะพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่งเห็นครั้งแรกได้จ้ะมาอยู่เดนมาร์กนี่ อันนี้แหมดอกอันนี้แหมอีหลีเพิ่งมาเห็นอยู่นี่ล่ะ นี่ นี่ งามแห้ง อืม เผิงตอมเป็นเท่าแซวอยู่เผิงเพิ่นมาก เก็บดอกไม้ฝรั่งไปใส่แจกัน ดอกสามปีไม่รู้โรยโอ้ไม่ใช่ ดอกอันดอกบานบรูโรย <laughs> แม่นบ่ล่ะพี่น้องยายจำผิดบ่ แม่นแม่นบานไม่รู้เลยบ่ฮึ คือสามปีบ่เหี่ยว ดอกสามปีบ่เหี่ยวมันเป็นจังไดสันพี่น้องยายจำบ่ได้ จำบ่ได้จ้า ดอกสามปีบ่เหี่ยวแหม เอ้า คือนั่นได้กำใหญ่แท้ มีแต่ดอกสวยๆ อุ้ย มันเด็ดยากพี่น้องเอ้ย มันต้นมันขึ้นมานำแหมบ่อยากให้ต้นมันขึ้นมานำ อืมต้องเด็ดเอาหมองอันมันอันนี้เนาะ ที่มันเป็นขอขอ เป็นขอตอ อืม อืม เสียวอีกจักหน่อยจนจันพัฒนางาม ถอยมาข้างหลังอีกนี่ นี่ โอกาสใหญ่ๆ อืม สวยแห้ง เป็นปลาเต็มเลยจ้ะพี่น้อง หุ่นแดงเลย เต็มเลย นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องพ่อแล้ว ย่าสิพ่อแล้วจ้า สวยๆจ้าพี่น้อง นี่จ้า พี่น้องเห็นแล้วมาถึงแล้วจ้าเนี่ย ที่ย่าบอกว่ามันคือดอกอัน สามปี ไม่รู้โรยไหม ดอกบานไม่รู้โรยเห็นไหมพี่น้องยายลืมมาเป็นสามปี <laughs> เห็นบ่จ้า งามงามเลยจ้ะพี่น้องเต็มเลยพุ่น พุ่นน่ะ เต็มเลยแหม่พุ่น งามเนาะ งามบ่จ้า คืออีหลีเนี่ยแม่นดอกสามปีอัน ดอกบานไม่รู้โรยบอแมนแมนบ่พี่น้อง ดอกบานไม่รู้โรยฝรั่งเนาะ <coughs> เต็มเลย งามงามพุ่น เต็มอยู่จ้ะพี่น้องพุ่น ไปเทิงเทิงพุ่น บ่มีผักกับมาเบิ่งดอกไม้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ งาม ฮึม เต็มเลย เห็นบ่พุ่นน่ะ ดอกบานไม่รู้โรยฝรั่ง อุ้ยหมอนี่เห็นแต่งามพี่น้องพุ่น ยายจะขึ้นไปถ่ายรูป เอาน้ำก่อน ไปถ่ายรูปดอกบานไม่รู้โรย ตั้งกล้องได้บ่ล่ะนี่ เผิงมันมันมันมากเลยพี่น้องอันนี้ยายอันแฟนยายบอกว่าเผิงมากจ้ะพี่น้อง งามงามงาม งามงามงาม เฮ้ยไม่อยากเหยียบเพิ่นจ้ะพี่น้อง เมืองแน่ งามแห้ง เดี๋ยวยายสิถ่ายเอารูปก่อนนะจ้ะเด้อ เห็นบ่สวยมากเลยพี่ งามคัก เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้าดอกน้ำมันจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า สวยไหมจ้า ดอกน้ำมันสวยๆจ้า สวยมากเลยจ้า พี่น้องยายขับรถผ่านดอกน้ำมันจ้ะสิถ่ายรูปสวยๆไปให้เบิ่งจ้ะดอกน้ำมันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า สวยงามเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเป็นดอกแล้วจ้า สวยมากเลยจ้ะ มีหนอนบ่นอนี่ยายย่านหนอน ย่านใหญ่เมืองบงจ้ะพี่น้อง สวยมากเลยจ้า เห็นบ่จ้าสวยมากเลยจ้า สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ใหญ่แห้งจากสวนหมองนี่พี่น้อง จ้ะ สวยแห้งจ้ะพี่น้องย่าจะเหมาะหาหมองตั้งกล้องได้นี่ย่าสิถ่ายรูป <laughs> ย่าจะถ่ายรูปจ้า อืม สวยมากเลยจ้า มุดไปนี่เขาเจ้าสิว่าย่ายบ่นี่ หือ สวยมากเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้อง สวยจ้าสวยย่าเห็นหมองตั้งกล้องเลยจ้ะพี่น้อง จ้าสวยจ้าสวยสวย ทั้งมีก็มีจ้ะพี่น้องอยู่คนละฝั่งทางจ้ะคุณนะ สวยเนาะ ดอกน้ำมันจ้ะ ต้นก็แสบดอกก็สวยจ้า อืม สวยมากเลยจ้า มื้อนี้พามาชมดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ อืม เหลื่อมตา